สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ยังอยู่กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ก็ยังอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 10 นาย พร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ติดตั้งปั้นจั่น 1 คัน เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุทางท้องถนน ซึ่งการช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ และไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ณ คลองส่งน้ำชลประทาน เขื่อนน้ำอูน บ้านโคกพัฒนา ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง 914 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลและรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ ความจุ 6,000 ลิตร สนับสนุนวัดปงอ้อ และราษฎรหมู่บ้านปงอ้อ เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำไว้สำหรับอุปโภคบริโภคนะคะจำนวน 1 เที่ยว ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างนะคะ ขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ณ วัดปงอ้อ ตำบลแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายค่ะ